Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนล่องแพวิทยา ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสบโขง ตำบลแม่สวด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน 54 คน นักเรียนจำนวน 758 คน 24 ห้องเรียน ประกอบไปด้วย ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องศิลปะ ห้องนาฏศิลป์ ห้องเรียนคหกรรม Smart Classroom และห้องสมุด เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานโดย นายวริศเสรีศรีบุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนล่องแพวิทยา บริหารการศึกษาในรูปแบบบนดอยโมเดล วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ลดความเหลื่อมล้ำ เสริมสร้างทักษะอาชีพ สืบสานปณิธานงานพระราชดำริ พัฒนาผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 โดยโรงเรียนล่องแพวิทยา ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายขับเคลื่อนกลยุทธ์การพัฒนาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 4 สร้างความสุข นำนโยบายสู่การปฏิบัติดังนี้ สที่ 1 สร้างความปลอดภัย มุ่งเน้นการจัดการสถานศึกษาอย่างปลอดภัย จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนปลอดภัย น่าดู น่าอยู่ น่าเชื่อถือ ติดตั้งกล้องวงจรปิด และขับเคลื่อนตามโครงการสุขาดีมีความสุข สที่ 2 สร้างโอกาส มีแนวทางในการจัดการศึกษาบนหลักแห่งการกระทำที่ทัดเทียม ตอบสนองการแก้ปัญหาความยากจน และความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่ในชุมชน การศึกษาฟรีมีคุณภาพ มีการจัดสรรหอพักให้นักเรียน มีระบบดูแลนักเรียนที่เข้มแข็ง พร้อมอุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน หนังสือเรียน และอุปกรณ์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อสร้างพลเมืองที่พร้อมให้กับเด็กทุกกลุ่มคน สที่ 3 สร้างคุณภาพ โรงเรียนล่องแพวิทยา มีการสร้างคุณภาพผู้เรียน โดยการจัดการศึกษาในระดับชั้นประถมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสา เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีการส่งเสริมด้านการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียน และนอกห้องเรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดประเภทต่างๆ การสร้างนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร มีความรู้ทักษะพื้นฐานและจิตคติที่ดีต่อวิชาชีพ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่เป็นค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด สที่ 4 สร้างประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาทั้งต่อผู้เรียน และบุคลากรของโรงเรียน เพื่อสร้างประสิทธิภาพในการศึกษาในทุกระดับ ระดับผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมการแข่งขันงานวิชาการ ศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภูมิภาค ในการประชุมงานวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ประจำปี 2567 ในด้านกีฬา ผู้เรียนได้เป็นตัวแทนนักเรียนในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนประจำอำเภอ ในปีการศึกษา 2566 ด้านทักษะอาชีพ มีการเผยแพร่ผลงานนักเรียนสู่ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ เช่น การจัดนิทรรศการนวัตกรรมพื้นที่สูงงานในเงา ฝึกความกล้าแสดงออก ความเป็นผู้นำ กระบวนการคิดในการทำงานของนักเรียน ที่จะพัฒนาเป็นอาชีพต่อไปได้ในอนาคต ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผ่านการคัดเลือกเข้ารับการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ราชภัฏกำแพงเพชร และราชภัฏลำปาง นายวริศเสรีศรีบุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนล่องแพวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศในการคัดเลือกผลงานนวัตกรรม การบริหารจัดการโรงเรียนพื้นที่สูง และได้รับรางวัลเหรียญทอง ด้านการบริหารจัดการรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ดภาคเหนือ ระดับโรงเรียน เข้ารับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมในปี 2567 และได้รับการรับรองคุณภาพเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาว ได้รับการคัดเลือกจากโครงการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ และได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบใช้โครงงานเป็นฐาน ได้รับการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการนิเทศภายในสถานศึกษาในระดับดีเยี่ยม และผ่านการคัดเลือกรางวัล IQA Award รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับดีเด่น